สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เข้าสวนคือเก่าจ้ะ เข้าสวนมาตัดต้นกุหลาบออกไหมจ้ะรอบนี้แม่ทิพย์ตัดออกเหมือนเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์จะเอาฟางเอาหยังเอาหญ้ามาคลุมแม่จ้ะคลุมแบบว่าคลุมแบบละเงาเขาแม่จ้ะเพื่อนๆเงากุหลาบอะจ้ะ บัดนี้มึงม้วนนี่จ้ะเพื่อนๆไอ้ ดอกดาวเรืองจ้ะ เจอหิมะเจอหิมะเจอน้ำแข็งจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็สิถอนออกคือกันเพราะว่าเขา หมดสภาพแล้วจ้ะ โตม้วนนี่เพราะว่าเขาหมดฤดูกาลเขาแล้วแม่จ้ะแต่ว่าเขาก็ยังแบบว่า ยังอยาก ไปต่ออยู่จ้ะดอกดาวเรืองก็เลยแต่ว่าแม่ทิพย์สิถอนเขาออกเพราะว่าจะ ทำความสะอาดแปลงจะเคลียร์หญ้าออกแล้วก็สิเอาไอ้นั่นมาใส่แม่จ้ะมาคลุมเอาไอ้ ฟางเอาฟางหรือหญ้ามาคลุมจ้ะเพื่อนๆคลุมแบบว่าคลุมไอ้ เงากุหลาบมาจ้ะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้แม่ทิพย์จะเอานี่ออกกันจ้ะทำความสะอาดเคลียร์ไอ้นี่ออกก่อนจ้ะเพื่อนๆเคลียร์ไอ้ ดอกดาวเรืองแล้วก็หญ้าออกก่อนจ้ะเพื่อนๆไปจ้ะไปเฮ็ดนำกัน เสียง เครื่องปั่นไฟจ้ะเพื่อนๆดับตั้งแต่หมู่วานกลางคืน ยังบ่ได้มาอยู่จ้ะเพื่อนๆไฟน่ะ ต้องใส่เครื่องปั่นเอาไหมจ้ะ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ก็สิมาถอนออกถอนดอกดาวเรืองออกแล้วก็ เอาหญ้าออกแล้วก็สิเอา แนวมาคลุมแปลงเขาแม่จ้ะ ได้เวลาถอนออก เพราะว่าเขาซ้ำหมดแล้วจ้ะ ทำความสะอาดออกแม่จ้ะเพื่อนๆ หญ้า ปีหน้าค่อยปลูกใหม่จ้ะ ปีนี้หมดแล้ว หมดฤดูกาลปลูกแล้วจ้ะปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ถอน แล้วก็เสียไปใส่อันนั้นนะจ้ะนี่ ใส่เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปแม่จ้ะ ดอกดาวเรือง ถอนออก เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก นี่จ้ะเพื่อนๆ เอาน่ะมาปกคลุมเงาเขาไหมจ้ะเงาเขา เอาไอ้ เป็นหญ้าจ้ะ หญ้าแห้ง ต้องฟ้าวเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว ปกคลุมไว้ บ่ให้เขาโดนเต็มที่นะ นี่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็คุ้มแล้วจ้ะคุ้มเขาไว้ก่อนเพราะว่า ถึงช่วงหน้าสปริงมาแม่จ้ะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือจะเอาออกหรือจะคุ้มไว้สิตลอด ก็ยังบ่ทันฮู้ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ความอบอุ่นเขาก่อนจ้ะ คุ้มไว้คุ้มเงาเขาแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่บ้านแม่ทิพย์เนี่ยมันมีอยู่แล้วจ้ะหิมะนะจ้ะ เนี่ย แม่ทิพย์ก็คุ้มไว้สิ คุ้มส่วนจ้ะเพื่อนๆคุ้มสุต้น ตอนนี้ก็ฝนมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็คุ้มแล้วพอดีจ้ะฝนก็มา เนี่ยคุ้มไว้สิเลยจ้ะ แต่ว่าฝั่งน้ำผุดมันยังฮอนมีเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ทันได้คุ้มอีหยัง แต่ว่าม้วนนี่แม่ทิพย์ยังบ่ฮู้ว่าแม่ทิพย์เสียจังใดจ้ะ แม่ทิพย์อาจจะได้ตัดออกแน่ ตัดออกแน่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันหมดฤดูกาลมันแล้วจ้ะปีนี้ อาจจะตัดต้นนั้นคล้ายๆแบบว่าตัดแต่งเขาแม่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ม้วนนี่ ไว้ถ้าปีหน้า พูดเลยจ้ะ เนี่ยก็คุ้มไว้
Hi, baby.
ฮาย คุ้มเงาเขา
No, really.
คุ้มไว้สิเลยจ้ะ บัดนี้ม้วนที่ตัดออกก็สิไปเฮ็ดคือกันคือเก่าจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์
$7 worth of gas.
นี่จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ตัดออกหมดจ้ะเพื่อนๆตัดทำความสะอาดออกหมดเลยจ้ะตรง ต้นกุหลาบดอกตูมก็บ่เอาไว้จ้ะงวดนี้ตัดออกหมดเพราะว่า เคลียร์ออกทำความสะอาดออกจ้ะนี่ดอกตูม บัดนี้ก็สิ อันนี้แล้วก็สิ เอามาปักซ้ำคือเก่าจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์อะเนี่ย ปักซ้ำไปปลูกปีหน้าเนาะจ้ะเนาะมันก็งามแท้เด้จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ ต้นเขาต้นงามต้นกำลัง อ่อนๆอยู่จ้ะ เนี่ย ตัวนี้เป็นสีแดง เนี่ยสีแดงแม่ทิพย์ตัดออกหมดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าบ่เอาไว้แล้วเพราะว่า มันหมดหน้าแล้วจ้ะถึงเขาจะแตกยอดแตกหยังออกมาใหม่มันก็บ่อยู่แล้วจ้ะเพราะว่า มันโดนฝนโดนหิมะจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบว่าก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้จะเห็นบ่ดอกก็เป็นดอกบ่งามนะ เป็นดอกเสีย ถึงสิตูมอยู่ก็สร้างจ้ะเพื่อนๆ ตูมอยู่ก็บ่งามจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะเนี่ย แม่ทิพย์ก็เลยตัดออกหมดเพราะว่าเขาโดนน้ำโดนหยังสินะโดนหิมะ ก็ตัดออกหมดเคี่ยวหมดจ้ะบัดนี้ก็ สิมาตัดใบตัดหยังเขาออก เอาชำคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์บ่ถิ่มเด้อจ้ะแม่ทิพย์ชำไปหมดจ้ะชำไปปลูกปีหน้าจ้ะเพื่อนๆ ไว้ทำมึงปีหน้าจ้ะ ตอนนี้ก็สิชำไปก่อนจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ไว้ลงปีหน้าแม่จ้ะเพื่อนๆ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย